Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้ congratulations สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับบดธารากับรายการ Bangkok Gossip กระซิบกระซิบครับ ตอนนี้ฮะบดอยู่ที่ Enco Terminal ครับ กับงานประกาศรางวัล Thailand Health and Beauty Award 2024 โดยให้เป็นการรอช้าครับ ไปแสดงความยินดีกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
ธุรกิจสุขภาพและความงามของเราคนดังโดดเด่นอย่างนี้แหละก็ต้องตบรางวัลให้แบบงามงามแม่งานวินวินคุณทิพย์ละยังยกนิ้วให้เลย love love
ปีนี้จะเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ งานนี้พี่อยากจะจัดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ SME ไทย นักธุรกิจที่เราคัดเลือกมาเนี่ยมีคณะกรรมการในการตัดสินยินดีกับทุกแบรนด์ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ
คิดว่าสินค้าบริการด้านความงามแล้วก็สุขภาพของคนไทยเนี่ยเราไปสู้ต่างประเทศได้ไหมฮะ
ออกสู้ได้แน่นอนค่ะ ต่างประเทศณปัจจุบันนะคะ ยอมรับในสินค้าไทยเยอะมากๆ
แล้วอย่างวิธีเป็นคนชอบความสวยความงามโดยส่วนตัวทำอะไรบ้างไหม
ก็ต้องมีบ้างไหมคะผู้หญิงเราก็ต้องรักสวยรักงามเข้าคลินิกบ้าง
สัปดาห์นึงก็เข้าสัก 5 วันบ้าง
ไม่ใช่ค่ะ 6 วันค่ะ 6 วันค่ะ
full turn สักรอบหนึ่งได้ไหมฮะ
จะเป็นอะไรคะเนี่ย
โอ้ย
ฉันก็บ้าอยู่ช่วยด้วย
And congratulations เออโอ้ยเออโอ้ยวันนี้มารับรางวัลอะไรครับพี่ติชา
Rising Star Business of Feminine Care ค่ะ
รางวัลนี้ไม่ได้มาเล่นๆของเราคุณภาพจริง
Of course of course จะได้ Thailand Health and Beauty Awards 2024 หรอคะ
Yeah, that's right สินค้าของเราก็มีรางวัลเป็นตัวการันตีไปแล้ว คราวนี้อยากให้ขายตัวเองบ้าง ให้เวลาคุณ 10 วิ1 2 3
เอาจริงๆนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากเลยนะคะ ที่จริงอะ plan ว่าจะเป็นโมเดล แต่ดูสิคะ I can go everywhere and be anything นะคะ อะไรที่จะทำฉันตั้งใจมาก
Yeah
เยี่ยมมากแม่
สวยให้ดูหน่อยฮะ
แล้วยืนอยู่มันคืออะไรคะ search คำว่า beautiful ก็คือเจอสิ่งนี้เลยคำว่า
จะขึ้น
fierce this is you see
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เห็นสาวโยเกิร์ตในม่านนักธุรกิจขึ้นรับรางวัลเฮ้ย ราศีมันจับมันจึ้ง
วันนี้รับรางวัลอะไรฮะ
Rising Star ค่ะในหมวดของ Supplement นะคะ
เป็นนักแสดงมาแล้ว พอเราต้องเป็นผู้บริหารแตกต่างกันไหม
มันก็คนละ skill เลย แต่ว่าทำได้ทั้งสองอย่างนะคะ งานในวงการก็จะไม่ทิ้งนะคะ งานธุรกิจก็จะไม่ทิ้งเช่นกันค่ะ
ขายของมาเยอะแล้ว เราต้องขายตัวเองบ้าง ให้เวลา 10 วินาที 1 2 3
เดินแบบได้นะคะ เล่นละครได้ทำธุรกิจได้ อะไรอีกอะว่ายน้ำก็ได้นะ
วันนี้มารับรางวัลอะไรครับคุณไมค์
รางวัล Rising Star Business สาขาของ Skin Care นั่นเอง แบรนด์ครีมกันแดด
กันผมได้ไหมฮะ
ไม่น่าได้ค่ะอยู่ข้างๆขนาดนี้แล้ว
เราขายสินค้ามาเยอะแล้ว วันนี้อยากให้ขายตัวเองให้เต็มที่เลยฮะ ให้เวลา 10 วิ
สำหรับไม้นะคะ มีดีมากกว่าสวยคือว่าเรามีความรู้แล้วก็เรามีความจริงใจในทุกอย่างด้วยค่ะทุกคน เป็นคนดูแลตัวเองนะคะ มุมไหนก็สวยมุมหลังก็ยังสวยค่ะ สวยสะดุ้ง
วันนี้มารับรางวัล The Masterpiece Influential นะคะ Beauty and Healthy Award ค่ะ คงจะเข้าตาคณะกรรมการเรื่องความสวยความงาม อยู่มาวงการมา 17 ปีหน้าเปลี่ยนไป 20 หน้าหน้าเปลี่ยนไป 20 หน้า
เปลี่ยนชื่อจริงแล้วด้วยไหมฮะ
พี่ชื่อบุโกะเหมือนเดิม
ทศกัณฐ์ไงฮะ
10 หน้า พี่เปลี่ยนเป็นองคุลีมานแต่ไม่ใช่นิ้วนะ อ๋อไม่ได้
เราขายสินค้าไปเยอะแล้ว วันนี้เปิดรายการให้พี่บุโกะขายตัวเอง 1 2 3เชิญฮะ
หลาย ๆ คนคงรู้จักบุโกะอยู่แล้วนะคะ นอกจากเรื่องขายหน้าตาแล้วขายหน้าก็ยังมีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นหน้าบุโกะแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าเลิศแน่นอนค่ะ เกิน10ประมาณ 10.1 วิแต่โอเค
ให้อภัยเพราะว่าสวยจริงๆอวยกันไปอวยกันมา
หล่อจริง
Bangkok Gossip กระซิบ